มาครับ นางเอกอยู่มื้อนี้แม่เป็นนางเอกแทน
อืม
กุ้งไป กาฬสินธุ์นะแม่ว่า
กุ้งไปกาฬสินธุ์
กำลังเฮ็ดยำครับผม มื้อนี้มากินอาหารตามสั่งครับมื้อนี้ ที่เด็ดของแม่ว่ากะเพราทะเลครับผมแต่มีมีหมูกรอบพร้อมมื้อนี้
อืมจ้า
กำลังคิดดูสิเอาเนี่ยอันนี้กะเพรายังครับนี่
กะเพรารวมค่ะ
กะเพรารวม หอม ครับ กำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาอะไร <laughs> สามเต่าเนี่ยครับผม
เดี๋ยวบ่มี สุภาพเลยคนนี้ จิ้มให้แน่
ว้ายานเบิด ผมซิบเบิดเลยแล้วนี่ แม่ว่าซิบให้แนวสั่นเดี๋ยวลองมึงครับผม
จิ้มให้แน่กันยังวะ
คำใหญ่ๆเลยหยอกหยอกครับผมแซ่บอยู่แล้วแหละเอาเลยครับ ยำก็มีครับ ที่เด็ดกันนี่ครับมาทุกเทียกับซิมดูแล้วเดี๋ยวซิมอาหารอย่างอื่นบ้าง น่าสดมากเลย
โอ้ยร่นจานเลยนอกจากเฮ็ดเพิ่นร่นจานเลย
ยำล้นจานไหมว่า ฮอตคิวผมหรอวะ
เดี๋ยวขอคิวพระเจ้าก่อน
ไหม
เพลงใหม่เขา
อ๋อ ไปเบิ้งอยู่อยู่ในเฟซเพิ่น
บ่
ครับ
มีนางข้างซ้าย
เขาทะเลป่ะครับนี่
อืม
ทะเลยังที่มีหมู
แล้วก็
เขารวม
กะเพรารวม
ผักดาว จานจักบาทแม่
สามสิบห้า
มาครับผม ส่วนคุณตาผมใส่พริกไข่เยอะเลย คือรู้ใจครับคือรู้ใจ แม่บอล อาขาหอมๆ
ใส่พริกให้เยอะเลย
ครับ จอบเยอะๆคือครับ อุ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
บ่ทุบอะไร นี่สิหยาบ
เป็นขนาดหมูกรอบนะครับผม
รับมือเจ้าของซะเนาะ
รอบุญครับผม เอานัวๆได้ไหมเลย ซอสหอย
ให้เยอะ
ใส่ซอสหอยได้หลาย
ให้เยอะด้วยนะ
เยอะด้วยผมครับ น้ำตาล รสดีน้ำตาล นัวแท้ สีขาวลงไปครับ น้ำซุปมา
ตาย
ใส่น้ำลงไปครับ
ไหนกะเพราร่วมเด้อน่ะ ใส่พริกก่อนนะ
สีสันสุดยอดเลย นี่นะครับ
ขายดีคือหมูกรอบนี่แหละ
ไม่ลืมบอกไข่ดาวครับ
ดาวไข่ดาวเด้อ
ไข่ดาวน้ำครับไข่ดาวน้ำ สองจานเลยไข่ดาว
ถ้าผมใส่ ไข่ดาวสองเลยนะ
ครับสองครับโอ้น้ำมันหอยที่หลังนี่ แบบจะเต็ม เรียบร้อยแล้วไหม เรียบร้อยครับผม นี่ครับกระทะนี้ก็จะทอดไข่ดาว เอาเยิ้มๆนะของผม ไม่ต้องเอาไข่
ไม่ต้องสูครับมันยานมันอยู่
ครับ เยิ้มๆเลย
บอกเลยบ่บอกบ่หูเลยน่ะ
กำลัง ครับเอาเลยครับเอาเลย
เขาเสียวทุกอย่างเดียวเลยน่ะ
เอาเลยครับพอแล้ว นั่นแหละ เอารวมครับผม โอ้ย ใส่เลยครับนี่
ไปเลย
วางขอบขอบครับวางขอบขอบฟังคุณ โอ้
สั่น
เป็นยังครับ พี่ถึงสันแห้งครับ มาครับเสร็จเรียบร้อยโอ้โหพริกน้ำปลามันสดใสมากเลย นี่คะน้าหมูกรอบวันนี้กะเพรารวมมิตรมีกุ้งมีหมึกโอ้นี่ยังน่ากินครับผม หมูสับกรอบ ซอสพริกมาให้ มาครับ ซอสพริกลงไปสูตรผมต้องเยิ้มๆ แล้วตามด้วยได้แล้วได้แล้ว พริกน้ำปลาแบบ จัดเต็มครับผม แต่แม่ใช้ในกระทะให้กันเยอะแล้ว โรยน้ำสักหน่อย เฮ้ย
หิวแล้ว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 
ครับ รีรอแล้วหิว พอดีเห็น แลบเสร็จแล้วสักหน่อย อ๋อ ยับจานนี้หน่อยก็ได้ มือเลยหิว ไปเลยครับ มาเลยครับผม ซิมแต่หมูกรอบก็พริกแบบน้ำปลาแบบ ยัดหนักก่อน นะครับ อืมมันเรื่องมาก พริก แซ่บมากครับผมเที่ยงกันยังไง อืม พอดีเลย มักขนาดที่เอาเอากะเพรานะครับผม เอาให้เป็นเม็ดนิดหน่อยจะกลางด้วยกัน ลองกะเพราก่อน ลองกินกะเพรานะผม
นั่นเลยครับ
ใช่ดู เราถูน้ำเพิ่มมาทั้งใหญ่ผม ไอ้ว่าแซ่บมาถามเดี๋ยว เดี๋ยว ตัวผ่านแซ่บมากครับผม ไข่น้ำเยิ้มพริกแบบจัดเต็มเลยพี่ เดี๋ยวลงให้เบิ้งก็ได้
สร้างตัวแบบกึดๆ
จะพริกเลย นางเอกบุยูครับ ลูกสาวหลาครับบุยูครับ เดี๋ยวเบิดเห็นเลยผ่านเลยไปหาเบิ้ง ตามแบบว่า ร้านผัก ให้ดาว ในสี่สิบบาทพอดี น่าจะประมาณนี้จักบาทแม่นี่ เดี๋ยวคนจะมากินสี่สิบ นี่ไข่ดาวนี่ ถูกต้องครับผม ไข่มาก เริ่มกินไข่ดาวเลยที่นี่ เราจะแซ่บมาก
เอาเบิ่งเดี๋ยว
แซ่บเนี่ย ไม่ธุระเลยแวะกินนะผมแต่เขาก็แล้วกิน แวะร้านอยู่ตลอด โอ้ลืมใส่พริกไทยโอ้ใส่ตอนนี้ก็ได้ <laughs> หยอกหยอกครับผม แซ่บมากไปแล้วครับผม นะครับ
ฝากติดตามชีวิตบ้านเกิด ฝากในใจเป็น first star Luk Esan บ้านนา บ้านอยู่กาฬสินธุ์